ใบแปะก๊วยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ใบของเขานะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนครึ่งเดือนนะ น่าจะเหลืองนะเพื่อนๆนะคะใบแปะก๊วย เหลืองแล้วเขาก็จะร่วงนะคะ มาดูวิวกันค่ะ มันเป็นต้นแปะก๊วย4ต้นนะคะเพื่อนๆต้นแปะก๊วย4ต้นอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวที่เขามีลูกนะ อันจังก็จะเก็บใต้ต้นเนี้ยค่ะ มีอยู่ต้นเดียวที่เขาออกลูกนะ นอกนั้นเป็นต้นตัวผู้ปะไม่รู้เหมือนกันเนาะ ว่าทำไมเขาไม่ออกลูกทุกต้นนะคะ เพื่อนอันจังถามนะว่าทำไม แปะก๊วยอะลูกแปะก๊วยมันถึงกลิ่นแบบ เหม็นแบบขี้อะเนาะอันจังก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ ว่าทำไมกลิ่นมันถึงขนาดนี้แต่ว่า มันก็คงจะแบบประมาณว่าเป็นเอกลักษณ์นะของลูกแปะก๊วยนะคะเพื่อนของเนื้อมันนะเนาะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เขาจะร่วงลงมาเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ลูกแปะก๊วยเนาะ อันจังเคยทำคลิปไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเขาก็จะร่วงเหมือนกันนะคะ เม็ดเขาจะเป็นลูกนะ เป็นลูกแล้วก็ เนี่ยค่ะใบเขาจะเป็นแบบนี้ แปะก๊วยที่ใบเหลืองๆสวยๆเนาะ ตอนนี้ยังไม่เหลืองเนาะ ก็ ลูกเขาจะร่วงลงมาก่อนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันจังก็เก็บไปได้โลนึงละ พอโลเดียวก็พอกับต้องซ้อนถุงนะคะเพื่อน เดี๋ยว เอาเข้ารถแล้วมันจะมีกลิ่นนะคะ ก็ มัดให้ดีค่ะ <laughs> มัดให้แน่นเลย แล้วก็ซ้อนถุงอีกชั้น พอดีตรงนี้มีลำธารที่น้ำมันไหลไปลงทะเลนะคะ <laughs> อาจารย์ก็เลยมาล้างตรงนี้ค่ะ ลูกแปะก๊วยนะ ที่เก็บมานะคะ ก็เอามาล้างตรงนี้เลยนะคะ น้ำไหลแรงตลอดเลย ถ้าเกิดว่าอะไรหล่นลงไปนี่คือคว้าไม่ทันนะคะเพื่อนแบบนี้ เนี่ยค่ะ เม็ดแบบนี้นะ ที่เพื่อนๆเคยเห็นกันมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็คือแกะเนื้อออกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ย หายไปไหน <laughs> อาจารย์ก็พยายามล้างเอาเนื้อออกให้หมดเลย แกะเนื้อออกหมดแล้วนะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นลูกแปะก๊วย เม็ดนะคะ เม็ดแปะก๊วยนะ เม็ดแปะก๊วยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตากแดดนะ ตากแดดให้แห้ง แปะก๊วยนะคะ แห้งแล้วค่ะ ตากแค่วันเดียว วันสองวันนะคะ ถ้าเกิดแดดดีๆเนี่ย ตากแค่วันเดียวก็แห้งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอันจังจะมากระเทาะเปลือกนะคะ วิธีกระเทาะเปลือกของอันจังก็แบบบ้านๆมากเลยนะคะ <laughs> ไม่มีอุปกรณ์อะไรแบบพิเศษนะคะ นี่ค่ะสากกระเบือ เป็นสากไม้นะคะ จะดีกว่าแบบสากหินนะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อข้างในอ่ะไม่เละนะคะ บางทีอันจังใช้สากหินอ่ะ เคยใช้สากหินแบบทุบๆแบบเนี้ย แล้วเนื้อมันแบบเละไปถึงเนื้อข้างในอ่ะเนาะ เพราะมันหนักเนาะ แต่ถ้าเกิดสากไม้แบบนี้นะคะ ก็จะดีหน่อยที่มันจะไม่ทำให้เนื้อข้างในเละนะคะ เนี่ยค่ะ อันจังก็จะตั้งแปะก๊วยเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตีนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะแตกออกมาแล้วนะคะ เม็ดใหญ่ด้วย เม็ดใหญ่ด้วยนะเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้ เนี่ย แตกง่ายมากเลย แกะง่ายอยู่นะ ใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะคะ แบบเนี้ย ถ้าเกิดในอินเทอร์เน็ตนะคะ อันจังเห็นอยู่ในอเมซอนญี่ปุ่นนะ เขาก็มีขายเหมือนกันนะ เป็นคล้ายๆกับครีมนะคะ ครีมหนีบ ลูกแปะก๊วยอะเนาะ แต่อันจังไม่ได้ซื้อนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้ เพราะว่าไม่ได้แบบ ทำเยอะอะเนาะ เนี่ยค่ะ แตกง่ายมากเลย สังเกตไหมคะ เวลาเราต้มไปเรื่อยๆนะคะ เปลือกตรงเนี้ยสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เขาก็จะร่อนออกนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแกะเนาะ วิธีการเอาเปลือกสีน้ำตาลออกก็คือการต้มเนี่ยแหละค่ะ ต้มเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> เนี่ยเราจะลอกเปลือกง่ายนะคะ ต้มเสร็จแล้วเนี่ย แบบนี้นะคะ พอต้มเสร็จแล้วเนี่ย อันจังก็จะเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ เก็บใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้นะ เข้าช่องฟรีซ เวลาจะทำไข่ตุ๋นอะไรพวกเนี้ย เมนูที่ใช้ลูกแปะก๊วยนะคะ ก็จะออกมาจากช่องแช่แข็งค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ แปะก๊วยของเรา ที่นี่นะคะคือสวนชิราอิโตะนะคะ สวนสาธารณะชิราอิโตะโคเองนะคะ สวยมากเลยกำลังบานนะคะ ทุ่งคอสมอสเพียบเลยค่ะ อันจังมาตอนที่ สายๆแล้วอะเนาะ เมฆก็เลยมาบัง เริ่มมาบังละ มาไม่ทันตากล้องญี่ปุ่นด้วยเนาะ บรรดาช่างภาพญี่ปุ่นนี่มากันแต่เช้าอะ ส่วนสาธารณะเปิดก็มากันเลยเนาะ บานสวยมากๆเลย ตรงนี้นะคะ มีตรงนี้แล้วก็มีข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็มีนี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็โซนตรงนู้นด้วยนะ